คืนเนี่ยก็ว่าไป มันก็แล้วแต่ปัจจัยนะครับผม โอเคเข้าเกมแล้วนะครับ โอ้มึงรีบวิ่งจังวะเดวิดคิง เสร็จเป็นหนึ่งเครื่อง ผมคือคนเปิดนะฮะ อุ๊ย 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 มันมาว่ะ ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอเชี่ยมันตามกูมาว่ะ โดนแล้วล่ะ โอ้ โดนแล้วแหละ เหลือสองเครื่อง ศพแรกอีกแล้วครับ โดนแขวน มึงโดนแล้วแหละ เย้เค ทับหน้าไปหนึ่ง มาแซวอ่ามันไม่ได้ใส่เฝ้านะฮะ มันไปแล้ว มีจุดบุ มีจุดสองจุดเลยวะ นี่มันขยันมาช่วยกูวะ ไอ้เชี่ยไม่มีบอลโลทานเลยมาช่วยกูอีก ไอ้สัตว์เอ้ยแขวนรอบสองไอ้เดวิดคิงหัวดอ มันตามมา มันตามมา ไอ้เชี่ยอืมไดฮาร์ดไม่ทัน กูจะไปด่าแม่งเลย Fuck you ไม่ทันเพราะผมกดผิด ไม่มีใครเล่นไม่ไม่มีใครเล่นไม่ดีหรอกนะผมไม่เคยว่าใครหรอกแต่ว่า คือถ้ามันเสี่ยงอย่างนั้นน่ะคุณไม่บล็อกให้ผมด้วยอ่ะคือคุณ คุณจะมาช่วยผมทำไมอ่ะเออเอาอยู่แล้วคือกูจะตายเพราะมึงเนี่ยนะ เอาผมมันเอาผม เอาไม่ไม่ไม่ มันเอาผมต่อ ผมขอไปตรงนู้นก่อนนะเพราะผมสองขีดแล้วผมต้องเอาเวลาไปช่วยเพื่อนปั่นไฟนะฮะ โอ้มันจะตามผมมาเหรอ ไอ้เชี่ยมันตามมาวะ อืมไอ้สัตว์ เล่นกูจังอยากซ้ำกูเหรอฮะ อยากซ้ำกูเหรอ เอ๊ะขอโทษว่ะกูพาตีนมาให้อืม ไม่ตั้งใจจะไปพาตีนนะฮะแต่ผมรู้มันจะมาตามผมมาหรือเปล่า มันมาวะ อ๋อไปลุยคิง มันจะเอากูได้เหรอวะมันจะซ้ำผมไม่ตายอ่ะ มันตามผมมาอยู่ เฮ้ยผมมองหลังอย่างโหด มันไม่จบหรอกมันเอาผมอยู่ ไอ้เหี้ยคนคนที่เหลือมึงไม่ไปปั่นไฟวะ เฮ้ยมันมาวะ บ้านเล็กไม่มีใต้ดินครับ โดนละโอ้ อุ้ยเชี่ยโดนแล้วไปแล้วครับอย่าเล่นในนี้ไม่เอาไม่เอา ไปแล้วครับ ไอ้เชี่ยกูเล่นไม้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 หมดแมปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์แล้วพวกมึงเมื่อไหร่จะปั่นไฟเสร็จมัวแต่เดินตามกูมาเนี่ยฮะ เออโอเค ประตูไหนมั้งวะกูเห็นแต่ประตูหน้าประตูเดียว เอาไม่ทัน ไอ้เชี่ยไม่ไม่จบว่ะ ไอ้ประตูนี้วะ เฮ้ประตูนี้ว่ะรอดว่ะไอ้เหี้ยกูกูหนีมันทั้งเกมเลยเนี่ยโอ้โห โนวันก็มา โอเคครับผมตอนนี้สุดยอดครับ ก็ต้องใช้ไม้นะครับเพราะมันจะเอาผมตายผมก็ถ่วงเวลา อีโก้แบบเพื่อนไม่เอาครับผมผมไม่มี